สวัสดีครับอยู่กับรายการอะไรวะ KK Game Casting อยู่กับด่าน Heat Street วันนี้ก็มาเหมือนเดิมเนาะใช่ไหม
ใช่
แล้วมีแขกรับเชิญ
ได้ออกมา
ชื่อด็อกเตอร์บานาน่าเขาชื่ออะไรไม่รู้
ขอเสียงด้วย
ไออาร์ม
หรือในฉายาเขาเรียกว่า เอาขายตัว
กล้วย
อาบังนะ
โอเคเริ่มเกม
เอาใครเรียกนะครับ
ฟึบโอ้
ไอ้กล้วยเงียบ
เงียบแบบถ้าของเสงี่ยมอะ
เอ่อกินโค้ก
อ๋อ
เสียงฟินนะ
ปิดตรงผม
เจอ ทำแบบนี้มันเจ็บจุงเบย
โดนแบบนี้จะจุงเบย
เอาเลย วันนี้เรามาเล่นแค่ normal
<laughs>
โอ้โหแม่งร้อยโอ
โทษนะครับ ในความกล้าของพวกผมนะครับ
โอ้โหแม่งร้อยเก้าสามหมด
อ้าว คิปเปอร์ไกลหลุด
หมดทุกคนเลยอ่ะแม่ง
พี่
ไอ้เหี้ยแม่งร้อยเก้าสามหมดทุกคนเลยอ่ะ
ใหม่บาแม่งเป็นไรวะ
เฮ้ย
เอาเหี้ยทำไมมันแหลกๆวะ
พี่ดูดิ พี่
อ๋อ
พี่อาร์เขาหลุดเหรอ
frame rate กูตกแป๊บนึง
อ้าวใครกาก็หลุดไอ้เหี้ย
ใครวางใครเป็นเอ้ยเดี๋ยวผมสร้างห้องเองก็ได้ผมสร้างห้องเอง
ไม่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 เข้ามาใหม่ เออ
อ้าว
เรียกพวกมึงเอาลูกซองไปหมดเลยเหรอ
โอ้ frame rate เมื่อกี้ตกอย่างรุนแรง
พวกคุณจะให้ผมใช้อะไรเนี่ยบอกมาดิ
แล้วแต่เลยครับแต่อุปกรณ์อะไรพวกนี้ให้เอาไอ้นั่นไปดีกว่าเอา เขาเรียกว่าอะไรวะ
แอปไปโจรใส่ตำรวจนะครับ
โอ้ยไอ้ห่า
จะเอาอะไรมันก็เรื่องมึง ขอโทษเลย
เอาเกาะแล้วกัน
เฮียโอ้โหไม้แม่งเป็นเฮียวะ
ใครใครใคร
ไอ้บ้าแหละ
หมา
เออ ไม่รู้เหมือนกัน พอแม่งเวลาจะแคสทีไรแม่งไม่เป็นอย่างนี้ทุกที
อัน
ฮัลโหล
เออดีขึ้นนิดนึง
ไม้แม่งกาก
เฮ้ยกด
ฮัลโหล
ไอ้ไม้มันช็อตมันช็อตอยู่ข้างในแล้วดำเข้าไปมันเลย
เฮ้ย กด ready กันให้หมดทุกคน
อ๋อมาอ๋อมาไปเลยไปเลย
ready ครับ
เงียบสงสัยไม่ช็อต
อ๋อ
เฮ้ย เยสเราได้เงินมาแล้ว เราจะไป ไม่ไม่ไม่ใช่
เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนไอ้สัตว์
ปืนขึ้นแล้ว
แม่งเกรียนอ่ะไอ้เหี้ย
เฮียแมทมึงเอาเงินไปห้าบาทเองนะ
ทำอะไรอะแมท
เออ มันปล้นเงินเรา
เปิดประตูสิจ๊ะ
โอ้โห ไอ้เชี่ยแม่งควัก เฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่งควักยูใส่เราด้วย
โอเคครับท่านผู้ชม
ฟักเลยใช่ไหม
อยู่ใส่กูควักยูใส่กูควักยูใส่กูเหี้ยใครทักเฟซ
เราจะไม่ยอมมันง่ายๆเฮ้ย
เก็บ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 
เฮ้ย ใครทักเฟซมา
เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวกูตามรถเองพวกมึงไปเลยเถอะเดี๋ยวกูนำ
เอา เอา
โอ้ยนะครับกล้วยวิ่งตับตัดติดแตกแล้ว
เฮ้ย
พวกมึงแม่งประสบการณ์น้อยเดี๋ยวให้รุ่นใหญ่เดินนะครับ
เอา
ครับ
เอ่อ เอาปืนมาหนึ่ง ตามแม่ง ว่าแม่ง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 
เอ้ยมึงต้องให้รุ่นใหญ่เล่นนะ
โอ
ไป
้ รุ่นใหญ่อะไรเนี่ย แฮก
ใหญ่ <laughs>
แม่งไอ้เหี้ยแม่งร้อยเก้าสามกันหมดทุกคนมีกูคนเดียวร้อยเจ็ดหก
อ้าวเขาใช้ฝีมือในการเล่นนะเนาะ
ตอบลงให้หมดลงให้หนูหนู
ฝีมือเหี้ยอะไรแม่งแฮก
เออ
แล้วมึงจะบ่นอะไม่ใช่อะไรล่ะไม่ก็แฮกกันหมดทุกคนไหนสัตว์ถุย มันจะแฮกหรอกเขาเล่นด้วยฝีมือไอ้สัตว์
เฮ้ย
ฝีมือเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ย ฝีมือกากากนะ
ไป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 รีบวิ่งมา
แบบ
ถ้าใครแม่งบอกแฮกแม่งก็ด่าตัวเองไอ้เหี้ย
สนใจ ไหมเธอ
เฮียใครโทรมาวะ
โอ้ยช่วยด้วย Get down
เหี้ยขนาด normal
Get down get
ขออภัยหน่อย
เนี่ยไอ้สัตว์
down get down
นะครับ เพราะว่าผมก็ประกาศแย่มาก
โดนยิงโดนยิงโดนยิงอ่ะ
โอ้ย หลบตรงถังขยะนี่แหละกู
มารีบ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 มา
เอ้า
ไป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 
เอ้ยเหี้ยหลบไป
ลงไปมาไปมาไป
ตายพี่หนู ตายตายตาย
ต้องมีสายสุด
เอาเลิกเอาครับ
อุ้ยเกือบ
ออกลงไป
เอาเฮ้ยใครเข้ามา
หมอบไป
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเต็ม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 
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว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 เพื่อนจะตายแล้ว พวกมึงก็รีบรีบมากันหน่อยเฮ้ย
ถอยมาสิครับ
ไอ้ตำรวจ
ฮอมสัน
ตายซะ
ฮอมสัน
บาสบาสมา
มูฟ
เขียนแตก โอ้โอ้โอ้
โอ้ตำรวจ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยใครโทรมามือถือวะ
โอ้โอ้
ครับเรื่องก่อน
โอ้ อ้าวแล้วกูหลบกับใครเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยซุปเปอร์ไก่สัตว์
ซุปเปอร์ไก่
โอเคกูมาละ
อ้าวไอ้เหี้ยซุปเปอร์ไก่มึงนำกูสัตว์ รุ่นใหญ่ไปไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ใหญ่กากไอ้เหี้ย
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่เหรอครับคุณครับ
กากจะปาก ใช่ไหม
ใหญ่แต่ปืนนะดิ
โอ้เออช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โหไม่มีใครมาตามกูเลย
ใครยิงตัวประกันวะแม่ง
จับแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
เออไม้ก็ดีขึ้นหน่อยละ
ไม่ดีขึ้นแล้ว โอ้ยจะตายแล้ว
โอ้ ยตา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 ย
จะตาย
รีบรีบ
normal เหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย normal แม่งเอากันไม่รอดเลยสัส
แล้วครับจะตายแล้วจะตาย
เออ
เปล่าเหี้ยแม่งวิ่ง
ตำรวจข้างๆหลังอ่ะเออ
ไอ้เหี้ยมึงจะรีบกันไปไหน
โอ้ย
คิวให้หมดก่อน
ยิงมั่วแล้วอะ
ตีวะ
โอ้
เฮ้ยไก่ละไป
เจอเราสวน
เออ
เฮ้ย รีบมากันหน่อยดิทุกคน
มึงจะรีบไปไหน
อ๋อก็รีบนะเฮ้ยมันเป็นด่านที่วิ่ง
ช้าพอ
อุ้ย ตกตกตก
ตามที่จริง
มาแล้วครับมาแล้วครับกล้วย คนแรกที่มาได้
ไอ้สัตว์ เหี้ยรุ่นใหญ่กูอืดสุดเลยมั้งเนี่ย
ไปไปไปบุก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 
เฮ้ยเฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
ไม่กลัว ไม่กลัว
ออกไอ้เหี้ยแม่งตายปืนลั่นมาโดน
ผมไม่ช่วยนะ
บางละจันบางละจันบางละจันด่านที่ถูกวันให้เรือสิกอ
ผมไม่ชัวร์
ถุย
เอาเอาเอาอีหันนี่
ฮะ
โอ้ยเลยเฮียหลบหลังต้นไม้ก่อนกู
ตาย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 กล้วย
เอ้ยเดี๋ยวกูเคลียร์พื้นที่ให้กระชับพื้นที่เลย
เก็ตยาว เอาเก็ตยาวเอาไปแล้วเจอกัน
เด็กวิ่งไปแล้ววิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ
เจอกัน วิ่งเข้าเส้นชัย
ไปแบ็คแฮมแบ็คแฮมแบ็คแฮม
ทรยศเงินกูเหรอมึงเอาเงินกูไปเหรอมึงเอาเงินกูไปเหรอ
มึงรอกูด้วย
ต้องได้รับโทษอย่างสะสม
เอ้ยเหี้ยไป
อ๋อ
เชียร์
ถังน้ำมันหรือแก๊สโซลีนเฮ้
เอ้ยกูเจอสารมันถังหนึ่งละ
คีฟิโนแก๊สโซลีน เฮ้ยสวัสดเหรอสวัสดเหรอ
อ่ะ เอาถังน้ำมันไว้ไหนวะ
เก็ตดาว ตายซะอีหนู
จับตัวประกันก่อนไปเฮีย
วาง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 
ยังไม่ได้จับ
วางวางครับ แล้วเราก็มาแคม
อ้าว ตัวประกันตายกำ
เอามึงยิงทำไมครับ
ตี ตีตายเลย
ใช้สมองส่วนไหน วะเนี่ย
จะยิงทำไม
โอเคใช้สมองส่วนไหนคิด
กูคนไอสัตว์จะบอก
ไม่ใช้ยิงตูดเกมเหี้ย
ใช่หรอ เฮ้ยมัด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 
มัดมัด เรียบร้อยครับ
แยกแยกมัด
แม่งปืนนี้แม่งเท่ว่ะแม็กยาวๆเนี่ย
ไหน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 
เพราะอะไร
ปืนแม็กยาวๆเนี่ย
ไหนปืนไหนจ๊ะ
อ๋อปืนก๊อก
ปืนกอกที่พวกมึงมีกันอ่ะฮ่า
ไหน ก๊อกอ่ะนะก๊อกคนอ่ะ
เออ
อ่า โอเคเขาค่ายกูไม่ไม่ได้ไปเล่นมี
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
อย่าใช้ไหมล่ะ
ไม้ก่อน
โอ้โห ว้าคิกแม่งคิกตายซะ
วัดเดี๋ยวเซนตี้ไปวางกับพี่ตรงบันไดนะ
โอเคครับรู้ครับ
อย่าเพิ่งวาง
ผมรู้ครับตำแหน่งไหนที่ผมวางกันบ่อยๆครับ
ไม่รู้ครับ
ผมว่ากูจะยิงแม่งก็เก็บแย่งไว้อีก
แล้วเราตายอ่ะ
กระสุนแล้วกระสุนเดี๋ยว
I want game
กระสุนเร็วกระสุนเร็ว
อ๋อ
เฮ้ย
ถังแก๊สที่ถังอยู่ไหนอ่ะเอาเจอละ
ใครมีกระสุนนะวางข้างหน่อยดิ
เขาเรียกว่าถังน้ำมันเขา เขาเรียกว่าถังน้ำมันไม่ใช่เรียกถังแก๊ส
เออเถอะ
อ๋อบ้านกูเรียกถังแก๊สอะสัตว์จ้ะ
อ่อนไปเหี้ยเกมเกม
เอ้า
เกมมันจะ
กวนตีนแล้วมึงอ่ะโอ้
เรียกถังน้ำมันบ้านกูก็เรียกถังแก๊สจะว่า
แต่ว่า
เออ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 ช่างเถอะ จะเรียกไงก็เรื่อง โอ้
เออ
เออเออเออ
แม็กนัมเอาไปแดกซะ
เอ็กมันง่ายเลย
สี่สิบบาท กูแจกให้คนคนละเม็ด
มาแล้ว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 ข้างนอกมาแล้ว
โอเคตอนนี้พวกก็กำลังหาเกมใหม่ๆมาแคสนะครับ
อะไรนะ
ตอนนี้พวกผมก็กำลังหาเกมใหม่ๆมาแคสนะครับ
อ่าอ่า
แต่ก็ยังหาไม่เจอใคร
ใครมีอะไรใครมีก็แนะนำมาด้วย
ใครมีใครมีเกมอะไรที่แนะนำก็ทิ้งทิ้งไว้ให้ด้วยทางท้ายรายการด้วยนะครับ
พอพอพวกผมมันไม่มีเกมจะแคสแล้วครับ
เยอะแยะแต่ว่ามันไม่ยอมแคส
เยอะบ้า
ครับอ่านะฮะ
เยอะแยะเว้ย
ยิงทิ้งเลย
ส่วนใหญ่เกม
โอ้ย
แมกนัม
เกมที่มีอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันไม่ใช่มันไม่ค่อยใช่
อย่าอย่ายิงกูอย่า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 
แบบเลย
แมกนัมสี่สิบบาทแจกให้คนละเม็ดเลยสำหรับ
อย่า
รู้ว่ารู้ว่าอ้าวยิงโดนตัวประกันกลับ
สว่าน สว่าน อุ้ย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 แดงแล้ว แดงแล้วครับแดงแล้ว
หน้าแดง
เกือบแดงกูสิบพอ
แดงไปเล่
ตัวประกันแม่งชอบมาแล้วลูกกระสุนกูผมเหี้ย
อันตรายเหรอ
เฮ้ยตอนนี้นี่
โอ้ยมันจะยิงกูทำไม
โห ใครมีเป๋าหมอบ้างเนี่ย
ไม่มี
ก็เป๋าหมออ่ะใครมีวะ
เอา
กูมีเว้ยแต่กูจะเก็บไปใช้เองจบบอก
เอา
เอา คนกันเปล่าดิพี่
<laughs> อ้าวอันนี้กูไม่รู้เลยอยู่ดีมันก็จับกูใส่หน้ากากมาปน
อู้อู้จะตายแล้ว แดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว
เฮ้ยเอาเมดิกมาบ้างวะ
ไม่ผมไม่ได้เอามาผมเอาเจนจิมา
นี่กูวางให้แล้วสับแววดิ
เฮ้ยคนคน
ตั้งนาน สว่าง
เอ้ยคนหมอเอ้ย ยิงยิงยิง
กระสุนน่ะกระสุน
โอเคครับเรียบร้อยครับไม่เป็นไรกระสุนเดี๋ยวค่อยเก็บตามก่อน
โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปแล้วก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระสุนยังไม่ต้องกระสุนยังไม่ต้อง
สัตว์มันหมด โอ้ข้างบนแม่งโคตรหนาเลยสัตว์เยอะใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นผมคอให้ ไอ้เฮียโล่ไอ้สัตว์
ปล่อย
เรียบร้อยครับ
ไป
เฮ้ยกระเป๋ายาสัตว์เสียดายมึง
ไป เอาเงินกูคืนมาเอาเงินกูคืนมา
บอกบอกบอกวิ่งไปวิ่งไป
เอาเงินกูคืนมา
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูเสียดายกระเป๋ายาพวก
ใครมี เอายาดิไปเอายาไป ไม่เป็นไรแหม
โอ้
มีเจนจี้อยู่ไม่เป็นไรพี่ไม่ตายง่ายๆหรอกนะหรอก
ไอ้นิก
ไอ้เหี้ยขี้กูนมมึงมาเอากระเป๋ายาดิมึงก็ตายหรอกไอ้สัตว์
ไม่ได้เอามา
พี่
กูวางไว้แล้วไงไม่เห็นเหรอ
ผมเอาผมเอากระเป๋ากระสุนมา
พี่ไปเอายาดิครับโอ้ยอยากตายเหรอไปเอายา
ไหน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 เอา เอา
ไอ้ควยนี่แม่งมึงเอากาวมาไงไว้สัตว์
วาง เอา วางตอนไหนวะทำไมกูไม่เห็น
เหี้ยกูวางตั้งนานแล้ว
เขาวางตั้งนานพี่เอ้ย
เหี้ยถวยแล้ว
เอาลืมลืมลืมโทษโทษโทษกำกำโทษ
เนี่ยอะไรแม่งถ่วยสัตว์
มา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  ไปลุยต่อ
อ่าแล้วก็สวนแพลวมา
เรียบร้อยครับ
ผม ผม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 เอามา
เออเดี๋ยวไปวางไอ้ตอนที่นั่นอ่ะไอ้ตรงไหนไม่รู้วะกูจำไม่ได้ทางมา
ตายตรงบันได
เอ้ยสวัสด
หลังจากผ่านกำแพงนั้นไม่ได้แล้วอ่ะ
สวัสด คีมุย เอาเงินกูคืนมาเอาเงินกูคืนมา เอาเงินกูคืน
รีบๆให้จบนะ
ตั้งไหวนะ
มา
เร็วๆดิสวัสดมา
เออรีบๆให้จบกูจะไปดอทต่อแล้ว
เรียบ เรียบ Keep moving on the double go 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 เรียบ
นี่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 เตรียมส่องให้สวัสด
อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไรใครใครส่อง
สวัสดมา
ไนเปอร์ เรียบร้อย โอเคคอยต้อนตรงนี้ไว้
อะไรอะไร
คอยต้อนตรงนี้ไว้เนี่ยเนี่ยไอ้กล้วยมันอยู่กับกู
เนี่ยกูได้ข่าว
เดี๋ยวบาสวาง safety พี่นะ
กูได้ข่าวว่าเงินคนมาเยอะจริงไม่ใช่
เออข้างบนไงข้างบนใช่ไหมล่ะ
มีกระเป๋าเดียว
เออเออ
You get moving แบ็คแบ็คแอเรีย
ยิ้มตูดแม่งถึงจะไปเว้ย
เปิดดี
โอ้ยชักช้าไว้แต่รีบไปดิเดี๋ยวกูนำหน้าเองรุ่นใหญ่นำครับ
ใหญ่เหรอมึงอ่ะเล็ก
ไอ้เหี้ยมาสั่งตัวประกันดิ
เว้ยโทษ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 คำหยาบ
จะไปวางเซนตี้
ขึ้นมา
แม่งเลด
โอเคไอ้บาสไอ้บาสไม่ต้องบาสไม่ต้อง
เออ โอ้ โอ้โหโอ้โห
นิกมึงไม่ต้องบอกเลนนิกมึงเลนมานานละ
ทำไมวะ
หามึงหยาบมาตั้งแต่กำเนิดมึงอะ หยาบเหรอหยาบเหรอตบไม่โดน
โอ้ยอะไรเนี่ยมันมาจากไหนอ่ะ
พี่
Hey you get moving
Get a move on.
Hurry up
go, go.
go go go
On the double. Hurry up. Go, go, go.
นี่หันลากสัตว์
พี่พี่พี่คุ้มกันหน่อยเดี๋ยวผมจะไปวาง sentry
ไม่ต้องวาง
ฮะ เดี๋ยว
เอาใครวางวะ
ไม่เป็นไรต้องใช้ตรงนี้ต้องใช้
ว้ายไม่กลัว บางละจันบางละจันโอ้
กระสุน กระสุนหมดเปลือกกันแล้ว
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว
sentry พี่เก็บไว้เลยพี่อาร์ตอ่ะ
ไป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 ลาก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 คนด้วย
วางไว้แล้ววางไว้แล้ว เออเดี๋ยวลากให้พุ่งไปเลย กันด้วย
เดี๋ยวกูได้กระสุน
เรียบร้อยครับมาได้เลยมาได้เลย
ไปถึงระวังวางกระสุนเลยนะ
อืม
ไปถึงบนนู้นวางกระสุนเลย
ไม่มีตรงนี้มันผ่านง่ายจังวะ
ก็พี่ก็ผมวาง sentry กันไงมันเลยผ่านง่าย ไม่งั้นพี่โห ผ่านยากกว่านี้อีก
เฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกเว้ยมีกูคนเดียวก็ผ่านไว้เฮียเลย
โอ้ขี้เดาหลายครับ
เดี๋ยว โอ้ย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 ยิงตุ๋ยหน่อยตุ๋ยหน่อย
ตายแล้วตายแล้วชิว ตายตายอย่ายุ่งอย่ายุ่งกับกู
ว่าแล้วทำไมกูจะล้มแม่งมายิงอยู่ข้างบนหัว
เอาเฮ้ย เอากล้วยแม่งเลือดแดงเหรอ เกตดาวมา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  เอาแล้วคนล่ะ
ตอนนี้แหละพวกมึงมึงต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ
วิ่งขึ้นเลยวิ่งได้เลยวิ่งขึ้นได้เลย สบายนะขึ้นได้เลยขึ้นได้เลย
ไอ้ทรยศเอาเงินกูหักหลังเพื่อนทำไม
เอ้ย
หักหลังเพื่อนเหรอ
ไอ้เฮียมึงวางกระเป๋ากระสุนเร็วเจ๊
โอ้ย
อาไปประตูดิ
มามามา โอ้ใครยิงเนี่ย
โอ้
เอากระเป๋ากระสุนสิครับ
เรียบร้อยตอนลงไปไว้
มามาเอาเอาวางวาง วางแล้วเนี่ย
เอาโมแบ็กอะ พ่อวางกลางสนามรบเลย
โอ้โหลูกซองกระสุนเต็มมึงเตรียมตัวตาย อือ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 ช่วยกูด้วยเอือ
อ้าว
เฮ้ยกล้วยใจเย็นเพื่อน อะไรมีกูอยู่รอดแน่
เหี้ย รถใหญ่ล้มแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยเอง
ไอ้เหี้ย
กูช่วยเร็วกูช่วยเร็ว
ผมจะตายแล้วครับ
จะช่วยเสือไปกดเปลี่ยนกระสุน
ไม่ไม่คนมันบังเว้ยมันเลยนี่
โอ้ก็จะว่าตำรวจ
เอา เฮ้ยยิงยิงยิงเหรอเฮ้ยเอา
เอาใครมี เอ็ม เจ็ดเก้า ยัดเข้าไปดิ
เออใช่แล้วอ่ะ โอเคหมดแล้วแหละคิดว่า ตาย
เอาให้มันจบๆแล้วนะคะ
มาละมาแล้ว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 
ไปไปสั่งมันเลย
ขอขอโทษที
มึงไปขี้ไหมสัตว์
อ่าไม่ใช่
ไปหนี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 
แม่งจะได้เกมจบแล้วแหละ
พ่อเรียก พ่อเรียกใช้งาน
หนีหนีหนี หนีไปมาหนี
หมาหนีหายล่ะคน
เออละละ
อ้าวพี่ต้องเคลียร์ให้หมดก่อน เคลียร์ไม่หมดไปต่อ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไปเลย
เอ้ยขอได้กระสุนได้เต็มก่อนแล้วครึ่งขึ้นนะมึง
เฮ้ย โอ้ย
มองดิสัตว์
มาดิ
<laughs>
โอเคผ่านแล้วครับสำหรับด่าน Heat Street เจอกันคลิปใหม่สวัสดีเออ สัตว์